เดี๋ยววันนี้พี่ไอธีร์จะพาไปเก็บหอย ลงมา อยู่ตรงไหน ไปเก็บหอยกับพี่ไอธีร์นะวันนี้ เก็บหอยกันนะ มีหอยไหม ไหนอะ หอยอยู่ไหนอะ โอ้โหหอยตัวใหญ่ด้วย เออ โอ้ไหนดูหน่อยขอดูหอยหน่อย ดูหอยหน่อยดิ โอ้เอาหอยไปทิ้งเหรอ ไอธีร์เอาหอยไปทิ้งเหรอลูก ใช่ไหมอย่าไปจับมันนะเปิดนะไปเอาไปทิ้งเลยเอาไปทิ้งตรงไหน เออเอาไปทิ้งตรงไหนอะ เออเอาไปทิ้งตรงไหน เอาไปทิ้งข้างบ้านเลย เออมันอยู่ตรงนั้นแหละไปทิ้งตรงไหนเอาไปทิ้งข้างบ้าน ไปเอาไปทิ้งข้างบ้านเลย ไป เอาไปทิ้งเลยนะ เออโหตัวเป็นใหญ่นะ เอาไปทิ้งเลย ทิ้งตรงไหนอะ ทิ้งเหรอทิ้งไปเลยโอ้โห อยู่ไหม ไหนอะ โอ้อยู่ตรงนั้นนะ ทิ้งแล้วเหรอ มันมีอีกไหมอะ ฮะ มันอยู่ตรงไหนอีก นั่นเหรอ โอ้ตัวใหญ่นะใช่ไหม ตัวใหญ่ไหมอะ ไม่ใหญ่ เนี่ยหอยตัวใหญ่เนี่ย โอ้ ตัวใหญ่เลยอ่ะ มีอีกไหมอ่ะ หืม ไหนมีพาพ่อไปดูหน่อย ทำไมอ่ะคันตา ไหนมันมีอีกไหมมีก็พาพ่อไปดูหน่อย มีตรงไหนอีกอ่ะ ไหน มีไหมตรงนั้นมีไหมอ่ะ อยู่หน้าบ้านไหมอ่ะ มีเหรอ มันอยู่หน้าบ้านหรือเปล่าไปดูดิ เออมันอยู่หน้าบ้านไหมอ่ะ ลองไปดูหน้าบ้านก่อน ไป หน้าบ้านมีอีกตัวหนึ่งไหมอ่ะไปดูดิ ลองไปดูดิ มาดูที่หน้าบ้านมีเปล่า ไปดูที่หน้าบ้านมีอีกตัวหนึ่งไหมอ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ มันอยู่หน้าบ้าน ไปดูหอยก่อนไปเก็บหอยให้หมดก่อน